โรงเรียนวัดคีรีวันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2498 มีเนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อัตลักษณ์ของโรงเรียนมีคุณธรรม นำความรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม จัดกิจกรรมเน้นปฏิบัติ ฝึกหัดแก้ปัญหา พัฒนาชุมชน ดำรงตนอย่างพอเพียง
เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม คีรีวันเรานั้นฟ้าแสดอย่าแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำ มีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำ ช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเรียน
บุคลากรของโรงเรียนวัดคีรีวัน บริหารงานโดยนางสาวกัญญณัฐ พันผลไร่ ผู้บริหารสถานศึกษา ฝ่ายวิชาการ
ผู้ชุมชน วิชาการมัน
ฝ่ายการเงินและงบประมาณ
ทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม
ฝ่ายบุคคล
วันเรานั้นฟ้าแสด
ฝ่ายบริหารทั่วไป
ไม่พ้นสักคำ มีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำ ช่วยกันท
คะแนน RT ด้านการอ่านออกเสียง คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 80 ด้านการอ่านรู้เรื่อง คะแนนเฉลี่ย 88.20 รวมทั้งสองด้าน คะแนนเฉลี่ย 84.10 ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ คะแนน NT ด้านคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 38 ด้านภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 47.78 รวมทั้งสองด้าน คะแนนเฉลี่ย 42.89 คะแนนโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาษาไทย 45.75 คณิตศาสตร์ 3.81 ภาษาอังกฤษ 27.46 วิทยาศาสตร์ 33.21 คะแนนโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภาษาไทย 48.13 คณิตศาสตร์ 19.90 ภาษาอังกฤษ 21.88 และวิชาวิทยาศาสตร์ 27.31
ผู้ชุมชน วิชาการมันฝึก
โรงเรียนส่งเสริมทักษะการอ่าน และเน้นการคัดลายมือของนักเรียนทุกชั้น
นั้นฟ้าแสกจะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำมีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเรียน เราพอเพียงตามรอยพ่อ อรวผู้ชุมชน วิชาการมันฝึกฝน เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม คีรีวันเรานั้นฟ้าแสกจะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำมีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเรียน
มือถือ สะดือ หูอื้อ ชื่อเธอ ซื้อขาย หนังสือ เสื้อยืด คืนเขา ฟืนใจ
ไม่ใช่ลูก ฝอ อือ นอ
ฝืนใจ
ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนวัดคีรีวัน จัดกิจกรรมทัศนศึกษาขึ้น 2 ครั้ง โดยในครั้งที่ 1 ได้ทัศนศึกษา ณ ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และครั้งที่ 2 ได้ทัศนศึกษา ณ เขื่อนขุนด่านปราการชล และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครนายก พระบรมชนกชลพัฒน์
มันในชาติศาสตร์กษัตริย์แผ่นดินไทย มุ่งมั่นในการทำงานเหนือใคร ความเป็นไทยคือหัวใจของทุกคน เราพอเพีย ตามรอยพ่อ
กิจกรรมค่ายธรรมะ เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมอันดีให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดคีรีวัน
เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม คีรีวันเรานั้นฟ้าแสด จะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำ มีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำ ช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเรียน
โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมด้านกีฬา เพื่อพัฒนา
เราพอเพียงตามรอยพ่อ ครวผู้ชุมชน วิชาการมันฝึกฝน เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม คีรีวันเรานั้นฟ้าแสด จะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำมีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเรียน
กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด จัดขึ้นเพื่อ ให้นักเรียนรู้จักโทษของยาเสพติด กิจกรรมวันเดย์แคมป์ นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนทุกคนจะได้รับทุนการศึกษาเพื่อนำไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น
คีรีวันเรานั้นน้ำกระเดื่อง ชื่อเรื่องไฟรู้ไฟเรียน
รางวัลเหรียญทองระดับชาติ
ทั้งซื่อสัตย์สุจริต
กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
ภาคเพียร เรารักเรียนสามัคคีมีวินัย คีรีวันเรานั้นองอาจ
รางวัลเหรียญทองแดงระดับชาติ
มันให้ชาติศาสตร์กษัตริย์แผ่นดินไทย
กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์
มุ่งมั่นในการทำงานเหนือใคร
ประเภททดลอง
ความเป็นไทยคือหัวใจของทุกคน เราพอเพียง